สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ที่
เขาใหญ่
เขาใหญ่
ฮาน่าคิดว่าวันนี้เราจะเจออะไรไหม
กวาง
เรามาเขาใหญ่เราต้องเจออะไร
กวาง
กวางบ้าเฮ้ยบ้าว่าลิงก็พอแล้วมั้งลูกกวางมันเป็นไปไม่ได้หรอก
ดู
ฮะ ดูอะไร แล้วนี่เดี๋ยวนะหนูใส่ชุดอะไรมาวะเนี่ยโกโกวา ที่หนูอยากได้ฮะ โกโกวานำเลย น่าไปไหนแล้วไม่รู้พวกนั้นนะ ไปน่าจับมือ นำสิ เขาใหญ่เขาใหญ่
ไม่จริงหรอก
จะเจออะไร
ไม่ได้เจออะไรหรอก
ฮะไม่เจอเหรออันนั้นว่าไม่เจอเหรอ
ไม่เจอ
ความทรงจำในวัยเด็กของป๊าป๊ามาเขาใหญ่ เคยเจออย่างเดียวเลยค่ะ ลิง
จริงเจอบ่อยมาก
ลิงเจอบ่อยมากก็แล้วก็เจอแต่ลิงด้วยไม่เคยเจออย่างอื่น ใส่หมวกเดี๋ยวไม่สบายหรอกมาฮันน่ามาเลย ไป จับมือ เฮ้ยป๊าป๊าว่าป๊าป๊าเห็นตัวอะไรแหละฮันเตอร์ โอ้ my god เตอร์ของจริงตัวจริงเสียงจริง วันนี้เราเห็นมากกว่าลิงแล้ว โอ้ ยังก็อยู่ซาฟารีเวิลด์ โอ้โหเยอะมากอ่ะ1 2 3 4 5 6ตรงนู้นเป็นฝูงเลย เยอะมาก เราโกโกวาก่อน โกโกวามาเขาใหญ่
อะไร
อะไร เดินมาจากรถไม่ถึง100 เมตรหนูได้เจอทองแล้วเหรอคะลูก เหยียบทองก็ไปเต็มๆ
ที่ก้อนดำ
โอ้ดูตัวนี้สิ โอ้ยยังกับอยู่ในสวนสัตว์
ป๊าหยุด
ฮะ
หนูจะบอกป๊า
ว่า ตามมา
ป๊ารู้นะเวลาเขาเขียนมือเป็นยังไง
แล้วคลิปนี้มันมาจากไหนอะลูก
อ๋อนี่ที่น่าชอบเล่นต้นอะไรนะมายาลาบอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
อ๋อเก่งจังเลยไป นี่แหละเราเดินเล่นอย่างเงี้ยแหละลดน้ำหนักไป
หนูอยากไปดีกว่า
มาตามป๊าป๊ามาค่ะอยู่ในระยะที่โอเค ไม่ต้องกลัวกวางเป็นสัตว์ที่น่ารักกวางจะไม่ทำอะไรอันน่า
ผีเสื้อ ผีเสื้อ
เออ โอ้ยป๊าชอบตัวนี้
หนูก็ชอบตัวนี้
เอ๊ะ เมื่อวานป๊าป๊าได้เล่านอกจากกระทิงที่ขวิดสีแดงแล้วกวางขวิดเสื้อสีส้มหรือยังฮะนะ โอ้โห โอ้แล้วแบบอย่างสวยเนาะ
เออ
ไหนชี้กวางให้หมีดูซิ นู่นกวาง
ฮะนะอันนี้
ป๊า
ฮะ
กวางเป็นสัตว์ที่ใจดี
อ่า คิดว่าไงฮะคำถามที่ดีมาก กวางเป็นสัตว์ที่ใจดีไหมเหรอ อืม มาเลยมาเลยหันหน้ามาเลย นั่นมันน้าโป่งหรือเปล่า เดินตามมาค่ะนะ ขา โอ้โหฮันน่าเอ้ยป๊าป๊าไม่เคยมาแล้วเจออย่างนี้เลย จริงๆเถอะให้ตายดิ้น มาเขาใหญ่ให้เจอสัตว์นี่อื้อหือ สิ่งเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมฮันน่าเห็นหมอกปะคะหมอกที่อยู่ข้างบนภูเขาเห็นไหมนู่นน่ะดูมองของจริงเลยเห็นไหม
ค่ะ ค่ะ
เขาเรียกว่าอะไรทะเลหมอก เห็นไหม
รู้ได้ไง
อ่า รู้สิ
แต่ว่าหนูก็ อึกกวาง
คือกวางมันเป็นไงมันเป็นไง เนี่ยนะ มันไม่ใช่เม็ดเบอร์รี่เหรอ อืมโอ้ยเออเพียบเลยอะ
ทุกคนดูนะ
ดูอะไรคะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ ดูอะไรเดี๋ยวขอกล้องฮะ ทำไม เฮ้ย
นะหู
มันโหดจริง ไปที่ อันนี้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แล้วน่ารู้ได้ไงอ่ะ หืมไม่หดเลยอ่ะ มันกลัวหนูหรือเปล่า
ก็มดเต็มเลย
อืมใช่จริงจริง ไหนไหนไหนมันมดมันกินอะไรฮะ หืม นี่คุณ ผมพาคุณน่ะคุณโกโกวาเนี่ยมาหาอะไรคะ
อาหารมหาสัตว์
สัตว์สิ่งมีชีวิต คุณโกโกวานี่ก็เล่นแต่มายาลาบทีเนี้ย
ป้าไม่เล่นหมวก มันร้อนเตอร์หมามีพูดอะไรให้เตอร์ฟังหน่อยเตอร์ไม่รู้บิดรู้อย่างเดียว
โอ้บิว
ป๊าก่อน
ไป ไป โอ้ยน่านี่ คนนี้เขาน่าจะกิน เยอะมากเลยเหมือนลูกแบรี่จริงๆเนาะไม่เหมือนอื้อเลยอ่ะ ตอนนั้นก็เดินตามฮันน่านะแต่ก็ชอบฮันน่าฮันน่าน่ะ น่ะ
ไม่หรอก
ตัวนั้นน่ะสองตัวนั้นน่ะ เดินตามตั้งแต่เมื่อกี้แล้วน่ะ สวัสดีเรารู้จักกันเหรอ คนหลังเนี่ยเรารู้ชื่อแล้วชื่อเรนเดีย งมงามงมงาม งมงามฉันจะมาอยู่กับมนุษย์ พาฉันกลับไปเลี้ยงสิ ฉันน่ารักนะกินอาหารไม่ค่อยเยอะ อึก็ไม่เหม็น อันเนี้ยคืออะไรจุดอะไรนี่ นี่
ให้ สุดจอดเฮลิคอปเตอร์
เออใช่แฮร์รี่พอตเตอร์จะลงไม้กวาดมาตรงนี้
ไปที่รถแล้วเราอยู่ไหน
เดี๋ยวมาดูได้ไง
ก็แฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีสาขาที่ประเทศไทยหรือเปล่า
ป๊าเมื่อกี้เราเห็นต้นไม้เลยดูเราเหยียบมันโดนก่อนเลย
<laughs> ยังไม่ทันเหยียบเลยขาไปโดนใช่ไหม
เหยียบต้น
เหยียบเลยก็ที่เลย
ตรงนี้มีอะไรอีกไหม
โอ้ยระวังเนี้ยนะอื้อทั้งนั้นเลยนะลูกเดินดู เดินดูนั่นนะพี่กวางเขาผลไม้สะอาด bye bye พี่กวางเราไปหาที่อื่นนะ bye bye สิ bye bye ไปก่อนนะ bye
ต้นไม้ดีอ่ะ
bye ไปครับกลับรถไปที่หมายต่อไปกันดีกว่าตรงนี้เขาเรียกว่า อ่างเก็บ น้ำ โอ้ อ่านไม่ออกไกลมากอะไรประมาณนี้แหละครับจุดที่สอง ที่เรามาเจอกวางกันนะน่าจะสายสอนนะ โอเคบาย เราบอกว่าถ้าเจอไม่ครบ5อย่างเราจะไม่กลับ ก็คือโอ้ยเยอะด้วยไก่ป่า อุ้ยเห็นไหมเห็นไหมอยู่ในนั้นน่ะ
รอตรงนี้ก่อน
ไก่ป่า ไหนฮะ
อ่างเก็บน้ำสายสอน
โอเคถ้าเพื่อนๆนะอยากมาดูกวางก็จุดที่2นะครับ ชื่ออ่างเก็บน้ำสายสอนโกโกวาขึ้นรถเลยลูกไป
โกโกวาก็จิวิสะ
หยุดยังหยุดแล้ว
무궁화 꽃이 피었습니다.
จะพาพ่อหนุ่มคนนี้ไหวไหมเนี่ย เอ้ยว่าที่เสียน้ำตกแล้วเท่าไหร่เอง200 เมตรเองโอ้โหแบบนี้บอก2 กิโล
ตรงนู้นเขาเขียน2 กิโล
ฟ้านี่ใจแป้วเลย นี่ เปิด7 โมงปิด5 โมง ไว้ใส่รองเท้ากันดีแล้วนะโอเค เดี๋ยว มามีไปไหน
ลงตรงไหนอ่ะ
ลงตรงนี้
อ๋อ
ทางลงน้ำตก ไป ห้ามเอาฮันเตอร์บิน
ดีแล้วที่อุ้มลูกเด็กไปแล้วนะแบบนี้
สถานการณ์น้ำวันนี้ปลอดภัย โอเคมีเบอร์โทรตรงนี้ด้วยนะโอเค
มีดูใช่ไหม
โอ้โหฮันเตอร์
นั่นแหละมัน
นั่นมันคือเหวเลยนะครับไป
เขาบอกว่าเขาถึงว่าเรียกมันต้องเสียชีวิต
ระวังหินนะเห็นหินไหมคะ ไป ไปโอ้โห พื้นใช้ได้เลยลูก challenge สุดๆนี่เราอยู่ในโรงเรียนสอนอะไรปะเนี่ย
ฟ้าอยู่ไผ่
ฮะ เดินตามทางนะเทโด ว้าว ชีวิตฉันมีแต่เตอร์เดินไปจะเดินพ้นชัยมีเตอร์นำ แต่เตอร์นำฉันเดินตามทางที่เตอร์เดิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองพื้นสิพ่อหนุ่ม ตรงนี้ต่อไม้เนี่ยเขาเพื่อเป็นสิ่งที่ตั้งคำถามว่าจะไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ <laughs> ลูกป๊าป๊า ไม่มีทางกลัวอะไรง่ายๆอยู่แล้วใช่ไหมลูกมา จำโจ <laughs> โอเคตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วคะ
ภูเขา
แล้วเป็นไงมายากไหมทางเนี้ย
โห โหดูบันไดก่อน
เมื่อกี้แบตหมดเดี๋ยวถ่ายทางลงมาให้ดู ไปเขาเรียกว่าน้ำตกเหวสุวัต โอ้ยตรงนี้ก็ทางเดินก็ไม่ธรรมดานะลูกนะมา โอ้โห มากับฮันน่า
ถือกล้องด้วย
ถือกล้องด้วยโอ้ my god โอ้ my god
แล้วถือก็แค่ถือกล้องสองกล้องอะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเราได้เสียงอะไรไหมเรากำลังจะเจออะไรไม่รู้เราได้เสียงเหมือนมีอะไรกระแทกกระแทกเอ๊ะ เอ๊ะอะไรนะเอ๊ะอะไรนะ ฝนตกหรือเปล่า ฮาดาน สิ่งที่เรายอมลงมาก็คือ
น้ำตก เหวสุวัต
โอ้โห
ดูทางขึ้นก่อนดูทางขึ้นก่อน
โอ้โหฮันน่า
งั้นจะไปไม่ได้
สวยมากเลย ห้ามลงเล่นน้ำ สุดยอดเลยอ่ะ
ขับได้ยังค่ะฉันจะกลับแล้ว
ป๊าว่ามันต้องมีป่าแน่เลยนะ
Waterfall
บรรยายซิเมื่อกี้โกโกวาลงมาเป็นไงบ้างฮะฮันน่า
ขอดูทางขึ้นก่อนสิคะ
<laughs> ไปเดี๋ยวพาโชว์เซ่ชาโชว์ เดี๋ยวให้พี่เขาขึ้นก่อนไปฮันน่าเราช้าเราตัวเล็กไป
กลับเลย
ไป
เอาบ้าจับ
ไปเราไป เดี๋ยวไปถ่ายทางขึ้นก่อน โอ้โห <laughs> เออเตอ โอ้โห นี่เรากำลังเล่นอยู่ในเกม Squid Game กันอยู่
ขอก็ว่าก็จีได้ละ
무궁 화 꽃 이 피었습니다.
จับมือลูกหน่อยสิ ตรงนั้นสูงไปนะลูก
มา มา
เสื้อหรืออะไรเนี่ย
อุ้ยแมลงปอครบ5อย่างแล้ว
แมลงปอ
ได้กลับแล้ว
จริงจริงจริง
นี่แมลงปอ
มาดูทางขึ้นก่อนสิคะคุณ อาบ้านอันนี้ค่ะหนูขอแก้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวบาร์จับพีเตอร์โอ้โห อันน่าแบบว่าไม่เห็นเลยว่าเราจะขึ้นไปยังไงอ่ะน่า
ทางลงอ่ะลำบากกว่าทางขึ้นอีก
ฮะ
เอาป้ามาเอาป้ามา
มา
เอาป้า
เตอร์มา
ไปก่อน
ไปเลย
ไปลูก
ทุกคน
ไปขึ้นไป
ไป
มัน จำไม่
ฮันเตอร์มาทางนี้จะได้จับราว ไป
อาบ้า
ขาลูก
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้ว <laughs> มีโค้งหักศอกด้วยอ่ะ
สู้
โอ้ my god
สู้ ไม่ไหวแล้ว
ไปเตอร์ไปเราไป พวกเขาดูแลตัวเองได้
ไปลูกขึ้นไป
ไปแล้ว
ไปเลย
ไปแล้ว
ไป
ได้เรื่องอยู่นะเตอร์นะ สบายดีไหมครับเพื่อนๆทุกคน หายใจไม่ได้ครับเพื่อนๆทุกคน
สักที
ไปช่วยกัน
พักก่อนครับเพื่อนๆทุกคน มานั่งครับ
มันชื้นกางเกงจะเปียก ไปหน้าเราแซงขึ้นไปก่อน
ไป ไปแล้ว
เหมือนเดิมเหมือนเดิมข้ามภูเขามาทั้ง100ลูก
แม้แต่ เสียงหัวเราะ ยังแห้งผาดเลยทีเดียว
แบตหมด
ตีตี
ก็มาแบตหมด ใส่แมสนะครับเพื่อนๆว้าวป๊าก็ไม่ได้ดูนะว่าเขาไปดูอะไรกัน
ทำไมคะ
จับมือไหมจับมือไหม
ถ้ากระโดดลงไป
และเป็นน้ำตกที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ ต้นกำเนิดของน้ำตกเกิดจากห้วยลำตะคองไหลตกลงผ่านหน้าผาสูงราว 25 เมตร และมีอ่างน้ำด้านล่าง เหมาะแก่การพักผ่อนและถ่ายภาพเป็นที่ระลึก ในช่วงฤดูฝน ระหว่าง
นี่เลย เฮ้ย เนี่ยโกโกวา แบตหมด ดีนะว่าเรียนมา ต้องกดตรงนี้ใช่ไหม งีด งีดเฮ้อ เดินลงไปดูน้ำตกแบตหมดเลยเหรอคะ ว้าย ไปถ่ายรูปกันโกโกวา
ตรงนี้มีเลือดด้วย
ไหน ใช่เลย
ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ไป ไงแต่ เราเจอตัวนี้ เขาสวยเลยนั่งอยู่หลังห้องน้ำว้าว ว้าวใหญ่มาก
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องมานี่ฮันน่าด้วยนะครับ
บ๊ายบายกลับแล้วนะครับ